ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์พระแบบ จิตยาโนฉักกะหมวด6เรื่องธรรมคุณ6ได้แก่ 1. สวาขาโตภควตาธัมโม หมายถึงพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว 2. สันทิฏฐิโก หมายถึงอันผู้ได้บรรลุธรรมจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง 3. อากาลิโก หมายถึงไม่ประกอบด้วยกาลและเวลา 4. เอหิปัสสิโก หมายถึงควรเรียกให้มาดูมาชมมาพิสูจน์ศึกษา 5. โอปนยิโก หมายถึงอันบุคคลควรน้อมนำเข้ามาในตน 6. ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ หมายถึงอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พระธรรมคุณหมายถึงการแสดงให้ทราบว่าลักษณะแห่งพระธรรมเป็นอย่างไร และคนจะได้รับประโยชน์จากพระธรรมด้วยการทำอย่างไร ท่านจึงแบ่งออกเป็น6ประการด้วยกัน ประเภทหลักและความหมายแห่งพระธรรมเป็นอย่างไร พระธรรมเมื่อว่าโดยประเภท ท่านเรียกว่าสัทธรรม แบ่งออกเป็น3คือ 1. ปริยัติสัทธรรม 2. ปฏิปัตติสัทธรรม 3. ปฏิเวทสัทธรรม อธิบาย 1. ปริยัติสัทธรรมหมายถึงระบบคำสอนที่บุคคลจะต้องศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจว่าท่านสอนเรื่องอะไรไว้อย่างไร 2. ปฏิปัตติสัทธรรม คือการนำพระธรรมที่ตนได้ศึกษามาปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมะนั้นๆอันตนได้ตรองเห็นแล้ว 3. ปฏิเวทสัทธรรม คือผลอันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติโดยเป้าหมายสูงสุดหมายเอาการบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่การที่คนได้ สัมผัสผลแห่งพระธรรมในระดับทาน ศีล ศรัทธา เป็นต้น ก็จัดเป็นปฏิเวทะในระดับนั้นด้วย ประเภทแห่งธรรมะเหล่านี้ถือว่าเป็นสวาขาตธรรม คือพระธรรมที่ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เพราะทรงแสดงสัจธรรมอันไม่วิปริต เป็นข้อปฏิบัติที่มุ่งฝึกปรือคนให้ได้รับผลจากต่ำสุดถึงสูงสุด เป็นคำสอนที่สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ มีความงามทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุด เมื่อทรงแสดงว่าอะไรเป็นเหตุของอะไรแล้ว ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติจะไม่ขัดแย้งกับเหตุทุกระดับแห่งพระธรรม คำว่าสันทิฏฐิโกหมายความว่า ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม อันผู้ปฏิบัติ เท่านั้นจะทราบชัดด้วยตนเอง เหมือนคนทราบรสอาหารเพราะการบริโภคฉะนั้น ข้อนี้พึงเห็นคนที่ถูกความโกรธเป็นต้นครอบงำ จะเห็นว่าจิตในขณะนั้นมีความเร่าร้อนอย่างไร เมื่อตนข่มความโกรธไว้ได้มีความสงบเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรและโทษของความโกรธกับผลของความไม่โกรธนั้น เป็นสิ่งที่คนนั้นๆจะเห็นได้ด้วยตนเอง พระธรรมจึงเป็นข้อที่คนจะต้องศึกษาเองปฏิบัติเองและเห็นผลเอง อธิบายลึกซึ้งลงไปถึงระหว่างมรรคกับผล ที่คนได้บรรลุนั้นไม่มีกาลเวลาคือจากมรรคแล้วก็เป็นผลเลย อธิบายเอหิปัสสิโกคือพระธรรมที่ทรงแสดงไว้นั้น ทนต่อการพิสูจน์ พร้อมที่จะให้ผู้มีปัญญา พิจารณาพิสูจน์ได้ทุกเวลา เช่นทรงแสดงว่าอบายมุขเป็นปากทางแห่งความเสื่อม ใครไม่เชื่อจะลองมัวเมาในอบายมุขดูก็จะเห็นผล แม้ในกุศลธรรมระดับต่างๆที่ทรงแสดงว่าให้ผลเป็นสุขแก่ผู้ปฏิบัติ ใครทำลอง ปฏิบัติดูก็จะเห็นผลเป็นเช่นนั้น ตามสมควรแก่การปฏิบัติ อธิบายคำว่าโอปนยิโก พระธรรมนั้นเป็นข้อที่คนจะต้องน้อมใจเข้าไปหาหรือนำธรรมะเข้าสู่จิตของตน โดยเน้นหนักไปที่ผู้ต้องการรับผลแห่งการปฏิบัติว่า จะต้องน้อมนำธรรมะมาปฏิบัติจึงจะได้รับผล เหมือนคนที่ต้องการขจัดความหิว ต้องบริโภคอาหารเข้าไปฉะนั้น อธิบายปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิ หมายความว่าผลอันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมนั้น ทุกคนที่น้อมนำมาปฏิบัติจะรู้ซึ้งถึงผลแห่งพระธรรมด้วยตนเอง จะรู้แทนกัน ปฏิบัติแทนกัน หรือแม้แต่จะอธิบายให้ทราบชัดเหมือนกับการปฏิบัติ จนเกิดความรู้ด้วยตนเองไม่ได้ ท่านจึงกล่าว พระธรรมว่าเป็นธรรมะอันวิญญูชน พึงจะรู้เฉพาะตน จบเรื่องธรรมคุณหก ได้แก่ 1. สวากขาโต ภควตาธัมโม หมายถึงพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว 2. สันทิฏฐิโก หมายถึงอันผู้ได้บรรลุธรรมจะพึงเห็นได้ด้วยตนเอง 3. อกาลิโก หมายถึงไม่ประกอบด้วยกาลเวลา 4. เอหิปัสสิโก หมายถึง ควรเรียกให้มาดูมาชมมาพิสูจน์ศึกษา 5. โอปนยิโก หมายถึง อันบุคคลควรน้อมเข้ามาในตน และ 6. ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ อันวิญญูชน พึงรู้เฉพาะตน วันอังคารที่ 9 เมษายน 2567